ก็ชอบผู้ชายผิวเข้ม ชอบผู้ชายผิวเข้มก็เลยแบบว่าเขาก็เลยเอามาล่อเนี่ย เขาบอกว่าที่เข้าวงการเนี่ยก็เพราะว่าชอบผู้ชายผิวเข้ม
เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยว
เกี่ยวเขินเขินเขิน
ไม่เกี่ยว
บอกมาเดี๋ยวนี้ชอบใครชอบใครน้องรู้ปะ ลีน่ารู้ปะ
ไม่รู้เรื่องค่ะพี่
ชอบผู้ชายผิวเข้มคนหนึ่ง
เหมือนพี่มดดำเลยมดดำก็ชอบของดำ
แต่ว่าวันนี้เขาส่ง วี ที อาร์ มาอยากรู้เป็นค่ะ
เออเอออยากรู้มา
รู้สึกดีใจนะครับนานๆจะมีคนมาปลื้มแบบนี้สักทีนึงแล้วก็ ดีใจที่เป็นแรงผลักดันให้แบบอยากจะทำงานในวงการบันเทิงแบบนี้นะฮะผมว่าน้องเขาน่าจะเป็นคน เฮฮายิ้มแย้มสนุกสนานอยู่กับเพื่อนแล้วก็คุยเก่งอะไรแบบนี้นะถ้าเจอกันผมก็จะเดินเข้าไปสวัสดีน้อง ไหว้สวยๆแล้วก็บอกว่า โอ้โหดีใจมากเลยนะฮะที่มีคน รู้สึกดีกับเราแบบแบบนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทราบมานะครับว่าน้องมาร์กี้เป็นคนชอบทานช็อกโกแลตอย่างมากเลยนะฮะวันนี้พี่ก็มี ช็อกโกแลตมาฝากด้วยงั้นพี่จะเซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะฮะขอให้ตั้งใจทำงานต่อไปนะครับมีโอกาสเราคงจะได้เล่นละครด้วยกันนะครับ